ได้ข่าวว่าแถวนี้มีตัวร้าย มากมายชุกชุมอยู่ ที่นี่สินะ ผมงอกตอกระนำ Agent Division ภาค1 PS4 Gaming
If we don't take
รายงานตัวพร้อมปฏิบัติหน้าที่
who will?
ป้อมปืนดักไฟไปหลอกควายเตรียมพร้อม จัดการศัตรูให้ราบเรียบ อย่าให้เหลือแม้แต่ขนหมอยเฮ้ยช่วยพูดผิด อย่าให้เหลือแม้แต่ขนขา ไอ้กิ้งระเบิดแตกแหกดากระสุน แล้วก็ยิงกระหน่ำ ถ้าทางพวกแกไม่คิดจะออกโผล่หัวมาง่ายๆสินะ งั้นเดี๋ยวฉันจะบุกเข้าไปบดขยี้พวกแกเองไอ้พวกวายร้ายหัวโจกทั้งหลาย ไฮกิ้งวิ่งเร็วระเบิดแตกไปถากดากมัน <laughs> ยิงสกัด ผมอยากจะบอกว่า The Division ภาค1และภาค2 The Division ภาค1มันโคตรแสบดากสุดๆนั่นนะครับ <laughs> ใครที่เคยเล่นโซโล่จะรู้ดี ภาค2นี่ถือว่า เขาเนื้อศัตรูลงให้มันง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าภาค1แล้วก็ ผมว่ามันแสบดากสัสๆด้วยนะ อ้าวกูร้อนดากไฟไหม้ดาก เฮ้ย มัวแต่พูดอันตรายมาก เฮ้ยมันอยู่หันบักหน่วยดิวิชั่น จัดการมัน จะจัดการฉันงั้นเหรอมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกเว้ยฉันเตรียมตัวมาพร้อม ฉันมาพร้อมกับ Classified Gear Set Tactician เว้ย ไประเบิดดากมัน เฮ้ยซิงไม้ระเบิดดากฆ่าบ้ามากเลย <laughs> เจ็บดากสัสๆ เฮ้ยไอ้สายฟ้าแลบ ไอ้สายฟ้าแลบมึงมาแลบดากเขาดีดีไฟลนดาก <laughs> เฮ้ยกูร้อนดากช่วยกูด้วยเฮ้ยกูแลนกูละกูแสบดาก ที่จะมาลุมตุ๋ยเหรอ ไอ้ลูกซองแตกนี่มันน่ากลัวนะเฮ้ยแดงจึงคืนลบก่อน ถ้าแดงจึงคืนนี่ต้องหลบอย่างให้ไวเลยนะครับ ไประเบิดดากมันซิกูไม่ เฮ้ยแสบดากสุดๆบ้ามากเลย เฮ้ยมึงโยนป้อมคุณดักควายมาหลอกฉันกันเหรออย่าหวังเลยกูหลบเสาก่อน ว้าไฟเผาดากเสร็จเรียบร้อย เบิ้งมาดับบักฮานี่ บักโต sticky bomb นี่ ต้องระวังไอ้ตัว sticky bomb นะครับ ถ้าเราเผลอมันยิง sticky bomb แปะเราเสร็จบอกกล้องด้องกันนะ โอ้ยมันเล่นไฟดักแล้วว่ะไอ้นั่นมันมาพร้อมกับป้อมปืนไฟเว้ยไอ้หน่วยดิวิชั่นไอ้หัวงอก ไปจัดการมันพวกเราอย่าให้มันเข้ามาได้ มันคิดจะมากวาดล้างพวกเรา ส่งกำลังเสริมมาอีก ท่าทางไอ้งอกนั่นมันจะเก่งไม่พอทั้งหัวหน้าส่งกำลังเสริมไป ไอ้พวกสายฟ้าลูกซองแตกไปจัดการมัน ผมจะลุยมันก่อนเองเฮ้ยมันเล่นไฟล้นดัก ว้ากูร้อนดักโดนยิงเจาะ <laughs> เฮ้ยมันอยู่ไหน กูอยู่นี่เว้ย คิดจะลุมตุ๋ยกูเลยได้ยิงเผาดากซะเลย ว้ากูร้อนดากสัสๆว้ากูคันดากเฮ้ยแสบที่กระไม้ระเบิดดากข้า เฮ้ยถลายเลยกู เฮ้ยไม่ได้แล้วต้องหาที่ cover ไหมเปิด ultimate เติมพลังหนึ่งนั้นเสร็จมากล้องต้อง เข้า cover ให้ไว การเข้า cover คือสิ่งจำเป็นสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าใครมาเล่นเกม Division แล้วเดินทำโดดยิงแบบแรมโบ้ผมอยากจะบอกเลยว่า เสร็จบกล้องต้องทันที <laughs> มันเป็นเกมที่ต้องเข้าออก cover อย่างชาญชำนาญและฉลาด และรวดเร็ว มันไม่ใช่เกม action adventure ที่จะเดินหำโดดยิงไปมั่ว ไม่ได้นะครับเกมนี้ ต้องอาศัยทักษะเทคนิคความชำนาญอย่างมาก ในการเล่น เพราะมันคือ เกมที่ AI ทำให้เราหัวร้อนได้มากที่สุด <laughs> เซฟดาสัสๆมันคือ Tom Clancy The Division ดั้งเดิมนะครับ ที่ AI ไม่ได้ถูก nerf นะครับ AI จะโหดตามระดับ โหดจนแบบแสบดากสุดๆ ชนิดที่ว่าถ้าใครเล่นโซโล่แล้วก็ คุณอาจจะ ปาจอยข้ามหมู่บ้านไปได้เลย <laughs> เพื่อระเบิดแตกชนะข้า มึงอย่าหมอบอย่าหันบ่ ไอ้พวกนี้มันโกเซนชุดทองนะครับ เกาะมันจะหนามากนะโดยเฉพาะไอ้หมอยานี่ต้องจัดการมาให้เร็ว ท่าทางไอ้เจ้านั่นคงจะเป็นหัวหน้าใหญ่สินะ ไอ้ตัวหัวโจกนั่นแน่นอนเลย เดี๋ยวได้ปิดจ็อบวันนี้เลยเว้ย ฉันคืองอกตอกระนำ ว้าคุณร้อนดาก เสร็จบอกกล้องด้องไปแล้ว มันคือเกมในดวงใจของผมเอง เกมนี้คือ Tom Clancy The Division นะครับ ภาค1 PS4 Gaming มันเป็นเกมที่ผมชอบที่สุดในดวงใจของผมเลย ถึงบั๊กมันจะโคตรเยอะ แต่เกมมันก็โคตรมันนะครับ ตอบโจทย์ถ้าใครชอบการยิงมันและหำแตก ต้องยกให้เดี๋ยวนี้เลย Tom Clancy The Division วันนี้ผมขอลาไปก่อน ตบมือให้ตัวเอง <laughs> มันโคตรมันจัด นี่คือจุดฟาร์มประจำของผม สายโซโล่
Fight!